เออหนัง
นุ่มนอกนุ่มอะไรนะนุ่มในกรอบนอก
ใน กรอบนอกนุ่มใน
แคบหมูอร่อยเอ้ยเดี๋ยว แคบหมูอร่อยเอ้ย สวัสดีค่ะ พบกับรายการไปไหนดี อี พี สอง วุ้นเส้นนะคะ วันนี้เราเปิดคลิปในห้องนะคะ ข้างนอกฝนตกหนักมาก โดยคอนเซปต์ของรายการนะคะ ก็จะเป็นการที่พาไปเที่ยวไปกิน แล้วจะรู้ได้ไงว่าเราจะไปที่ไหน นี่ค่ะ เซียมซี เหมือน อี พี แรกเลย เซียมซี มาจากภาษาจีนนะคะ เซียมจะแปลว่ากระดาษแผ่นเล็กๆ ยาวๆ ซีจะแปลว่าบทกลอน เอามารวมกันเป็น เซียมซี การทำนายดวงชะตารูปแบบหนึ่งของวัฒนธรรมจีนค่ะ เราไปฟังกติกาของ เซียมซี กันดีกว่าค่ะ ไป
กติกา เซียมซี เราจะเอาสถานที่ที่อยากไปลงใน เซียมซี แล้วเขย่า แต่ในไม้ เซียมซี นั้นจะมีทั้งสถานที่ที่พาไปเที่ยว และพาไปกิน เราต้องมาลุ้นกันว่าจะได้ไปที่ไหน แต่ถ้าหล่นมากกว่าหนึ่งขึ้นไปให้เลือกหยิบมาแค่อันเดียวเท่านั้น
กฎก็มีตามนั้นนะคะ นี่ เซียมซี ของเรา อันเดิมค่ะ เหมือน อี พี หนึ่งเลย เรามาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าเราจะได้ไปเที่ยวหรือไปกิน อืม เร็วมาก <laughs> นี่ โคตรเร็วเลย เรามาแกะดีกว่าค่ะ <laughs> เราไปกินค่ะทุกคน ส้มตำค่ะ ร้านส้มตำ รสเด็ด เรามีร้านในใจแล้วนะคะ ไปกันดีกว่าตอนนี้นะคะ ถึงร้านแล้วค่ะ ชื่อร้านอะไรนะ ร้านส้มตำป้าสมศรี ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปสั่งเมนูก่อนนะคะ ตอนนี้สั่งไปแล้วนะคะ รอ
พอเขามาเสิร์ฟ
ใช่
ทุกคนถ้าหน้าหน้าพวกเราเขียวๆอย่าแปลกใจนะ มันมีสีแต้มข้างหลัง
ใช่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 
อย่าเพิ่งตกใจกันนะทุกคนแต่จริงแล้วหน้าเราขาว
ตอนนี้นะคะ อาหารก็มาครบแล้ว เดี๋ยวเราไปอินเสิร์ตกันเลยค่ะ เราสั่งตำกุ้งสดตำซั่วแล้วก็ตำข้าวโพดนะคะ อันนี้คือ ตำกุ้งสด อันนี้ ตำข้าวโพด ก็ตำซั่วค่ะ นี่ตำซั่ว
อืมข้าวเหนียว
แล้วเราก็สั่งไก่ทอดแล้วก็ อะไรนะแคบหมู เดี๋ยวพวกเราขอไปกินกันก่อนนะคะ อันสอง ตอนนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วนะคะ อยากถามความรู้สึกเพื่อนๆว่าอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยค่ะ
อร่อยมากที่หนึ่ง
หนึ่งในสามของร้านโปรด เพราะไม่เคยมากินแต่ก็เคยเห็นผ่านๆแต่ไม่เคยมากินใช่ไหมฟ้า
ใช่ ยังไม่เคยมากินได้ยินชื่ออยู่ แต่พอมากินก็คือ ติด top หนึ่งในสามในใจละที่ศรีสะเกษต้องมาลอง
ร้านชื่อว่าอะไรนะ
ร้านสมศรี
ร้านส้มตำสมศรีใช่ค่ะ
สำหรับพวกสำหรับพวกเราคืออร่อยมาก
อืม
ก็อยากให้มาลองดูว่าสำหรับคนดูอร่อยหรือไม่อร่อยยังไงก็ คอมเมนต์ใครที่เคยกินแล้วก็มาบอกบ้างนะคะว่าเมนูไหนเด็ด
สำหรับเรานะแคบหมูอร่อยอุ้ยเดี๋ยว แคบหมูอร่อยเอ้ย ส้มตำ ตำข้าวโพดอร่อยตำซั่วอร่อยแล้วก็ตำกุ้งสดอร่อยไก่ย่างอร่อยหนังกรอบอร่อยหอม
สองจาน ละ
ย่างแต่กรอบ หนังกรอบแต่มันย่าง
เอา
น่าจะไม่เออหนัง
นุ่มนอกนุ่ม อะไรนะ
นุ่ม
นุ่ม
นุ่มนอก
นุ่ม อะไรนุ่มใน
นุ่มในกรอบนอก
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบในนุ่มนอกอุ้ย
กรอบในนุ่ม กรอบนอกนุ่มใน
เออกรอบนอกนุ่มในค่ะ ก็สำหรับวันนี้ อี พี อี พี ไหนนะ อี พีสอง
อี พีสอง
ก็จบแล้ว ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะคะ ว่าจะไปที่ไหน จะไปเที่ยวหรือไปกิน แต่ในใจก็อยากกินตีนะ ใช่ไหม
สมาคมเด็กอ้วนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทุกคน
บ๊ายบายค่ะ